หนึ่งในฝันของผู้ที่ชื่นชอบการต่อ gunpla น่าจะเป็นการได้นำเอาหุ่นเหล่านั้นมาต่อสู้กัน custom อะไรแปลกๆ หรือแม้แต่ Mix and Match ส่วนต่างๆ ที่จุดนี้เองก็เป็นหนึ่งในจุดขายของซีรีส์ Breaker ที่ภาคนี้ก็เพิ่มสิ่งต่างๆเข้าไปอีก รวมไปถึงพยายามกลับไปยังรากเหง้าของเกม ก็มาดูกันว่าจะถูกใจแฟนๆ gundam แฟนๆ gunpla หรือผู้ที่อยากจะเข้าสู่โลกของ mobile suit ขนาดไหนใน Gundam Breaker 4 Review โหมดเนื้อเรื่องของ Gundam Breaker 4 จะเกิดขึ้นในโลกเสมือนที่เรียกว่า GB4 ที่แม้ว่าจะอยู่ในช่วงทดสอบ แต่ผู้เล่นแต่ละคนก็พยายามไต่ rank และสร้างชื่อกันมากมาย เราจะได้เข้าสู่เกมในฐานะผู้เล่นหน้าใหม่ และได้เจอกับเพื่อนใหม่ที่จะมาคอยสอน basic ให้กับเรา และผู้เล่นสาวอีกคนที่เต็มไปด้วยปริศนา
You should get your eyes checked. Who is this weirdo?
ตัวเกมจะถูกแบ่งออกเป็น chapter ที่แต่ละบทจะประกอบไปด้วยด่าน 5 ด่าน ที่จะมีการใส่คู่ต่อสู้และก็อีเวนต์ต่างๆ เข้ามาระหว่าง chapter ที่แม้จะมีแอบเซอร์ไพรส์ทั้งเรื่องราวปูมหลังของตัวละครแต่ละตัว ใส่ twist ต่างๆ ที่พอจะประคับประคองตัวเกมไปได้ แต่เรื่องราวหลักรวมๆประมาณ 20 ชั่วโมง ก็ไม่ได้ถึงกับน่าจดจำมากนัก โดยเฉพาะในช่วงต้นที่อาจจะดูเนิบๆไปหน่อย แต่คิดว่าแฟนๆ Gundam Breaker ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้จะมาเล่นเกมนี้ เพื่อคาดหวังเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวละครของเราดูไม่น่าจดจำไม่เท่เท่าที่ควร ก็น่าจะมาจากฉากการเล่าเรื่อง การพูดคุยที่จะเป็นการใช้ mobile suit ของเรา ที่ส่วนใหญ่แล้ว หากอยากจะ custom mobile suit ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากชิ้นส่วนที่เรามีอยู่ ก็มักจะออกมาตลกๆ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ เพราะทั้งส่วนหัว ตัวแขนซ้ายแขนขวาช่วงล่างและอื่นๆนั้น มักจะมาจากหุ่นคนละตัวทั้งสิ้น รวมไปถึง acting ของเราที่ไม่มีบทพูด มีแค่พยักหน้าและขยับนิดหน่อย ก็ยิ่งทำให้ดูเก้ๆกังๆ แม้จะมีให้เลือกคำตอบสำหรับบทสนทนา แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเนื้อเรื่องเลย ส่วนฟีเจอร์ของเกมก็จะค่อยๆ ถูกปลดตาม progression ของเนื้อเรื่องหลัก ที่แม้อาจจะดู slow pace ในช่วงแรกๆ แต่ข้อดีก็คือทำให้ผู้เล่นค่อยๆ เข้าใจระบบที่ซับซ้อนได้อย่างดี ส่วนหลักของการเล่นใน Breaker 4 นอกเหนือจากการปรับแต่ง Mobile Suit ก็คือการนำเอาหุ่นที่เรา custom นั้นออกมาทำภารกิจต่อสู้ ที่หลักๆก็จะเป็นการจัดการกับ wave ของศัตรูให้หมด ป้องกันอะไรบางอย่าง หรือ boss fight ที่ก็ดูเป็นเส้นตรงแล้วก็ซ้ำๆอยู่บ้าง โดย action การต่อสู้นั้น แม้อาจจะไม่ได้เป็นเกม Hack and Slash ที่มี Impact สะใจ combo ลื่นไหลอะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ความเป็น gunpla ที่ไม่ได้สมจริงมากนัก และก็แข็งๆอยู่บ้าง แต่ก็เล่นได้เพลินๆ โดยหลักๆ จะมีการโจมตีแบ่งออกเป็นด้านซ้ายและขวา ทั้งอาวุธแบบ melee และระยะไกล ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราสวมใส่อยู่ การหลบหลีกและ dash นอกจากนั้นยังมี EX และ OP Skill ที่มีตั้งแต่ท่าโจมตีแบบรุนแรง ระยะใกล้ไกล ฟื้นพลังและอื่นๆ ที่แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับการ custom หุ่นของเราด้วย การ customize Mobile Suit ใน Gundam Breaker 4 นั้น ถือว่าทำออกมาได้เข้าใจง่ายและแน่นอนว่ามันคือเกม Breaker ผู้เล่นจึงจะค่อยๆ ได้ชิ้นส่วนที่ใช้งานได้มาจากการซื้อในช็อปขาย gunpla และจากบรรดา Mobile Suit ของศัตรูที่เราต่อสู้ที่ขึ้นอยู่กับความยากของภารกิจด้วย ดังนั้นหากเราอยากจะได้ชิ้นส่วนที่ทรงพลังขึ้น ก็อาจจะต้องเลือกเล่นด่านนั้นซ้ำๆในระดับความยากที่ยากขึ้น โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นแค่พอผ่าน หรืออยากจะหาอะไรเด็ดๆมา custom Mobile Suit ของเรา นอกจากนั้นยังมีระบบ Synergy ที่จะให้เราสามารถ up level อาวุธ อุปกรณ์ และไอเทมอื่นๆ หรือสามารถเพิ่ม buff เช่นระยะเวลา cooldown ของท่าพิเศษ เพิ่ม HP ความเร็ว และอื่นๆได้อีก ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเน้นรายละเอียดความสวยงามอื่นๆ แบบจัดๆ ตัวเกมยังมีส่วนของการทำสี ทำ weathering และร่องรอยความเสียหายไปจนถึงแต่ง diorama ที่ถือว่าทำออกมาได้ละเอียดสะใจมากๆ เอาเป็นว่าใครที่อินกับทางนี้เมื่อไหร่ เพลิดเพลินสุดๆแน่นอน สิ่งที่น่าจะทำให้ Gundam Breaker 4 น่าเล่นน้อยลง ก็คงไม่พ้นงานภาพที่นอกจาก Art Style ที่ดูเป็น gunpla แบบ original สุดๆแล้ว กราฟิกเองยังดูตกยุคไปหน่อย ที่รายละเอียดบนตัว gunpla เองก็ยังพอเข้าใจได้ว่า อาจจะต้องการให้ดู plain สุดๆ เพราะเน้นให้ผู้เล่นทำสี custom ได้ตามใจชอบ แต่ที่ขัดใจมากๆก็คือฉากสภาพแวดล้อม ที่ดูเหมือนเกมต้นยุค Play 3 ทั้ง Texture และความหนาแน่นของ Object รวมไปถึงแอนิเมชันของ Mobile Suit เองที่แข็งทื่อไปหน่อย แม้จะมองว่ามันคือ gunpla ก็ตาม จะมีที่ทำมาได้ดีก็คือส่วนของ performance ที่รีวิวหลักๆ บนเครื่อง PS5 นั้นทำออกมาได้คมชัด ลื่นไหลที่ 60 fps ส่วนงานด้านเสียงก็เอาเป็นแค่เพียงพอตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็น soundtrack แต่ละเพลง ที่ก็ถือว่าเข้ากับเหตุการณ์ได้ แต่ไม่ค่อยโดดเด่นหรือว่าติดหู Side Effect ก็ให้ feel เหมือนเกม gundam เก่าๆ ยังดีว่ามีเสียงพากย์ให้เกือบทุกจังหวะ และทำได้ดีทั้งภาษาอังกฤษและญี่ปุ่น
Wow, you're totally different than last time.
และที่สำคัญก็คือเกมนี้มีแปลภาษาไทยด้วย ที่ก็ถือว่าแปลออกมาได้กลางๆ แล้วก็ใช้คำได้ตรงกับบริบทดี Gundam Breaker 4 ถือเป็นตัวอย่างของเกมที่พยายามกลับไปยังจุดเริ่มต้นแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ที่แฟนๆ Breaker หลายๆคนโหยหา ไม่ว่าจะเป็นการ custom Mobile Suit ได้แบบหลากหลาย ละเอียดสะใจ gameplay ที่ไม่ได้ถึงกับมันสะใจอะไรมากมาย แต่ก็ตอบโจทย์เล่นได้เพลินๆ ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือออนไลน์กับคนอื่นๆ เรื่องราวที่ไม่ได้ถึงกับสนุกหรือว่า Impact แต่ก็คอยประคับประคองเนื้อเรื่องหลักไปได้จนจบ จะมีแอบผิดหวังด้านกราฟิกแล้วก็ sound design ที่เล่นง่ายไปหน่อย เอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟน gunpla แล้วอยากจะลองมาแต่งหุ่นแบบ Virtual ดู Gundam Breaker 4 ก็น่าจะทำให้คุณเพลิดเพลินได้แบบไม่รู้ตัว จนอาจจะลืมออกไปต่อสู้เลยก็ได้ และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Gundam Breaker 4 พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม รีวิวเกมใหม่ๆ หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ